มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปส่องบ้านสวยของซุปเปอร์สตาร์นักแสดงตลกที่มีแฟนคลับมากมายทั่วประเทศ อย่างน้าค่อมชวนชื่นนั่นเองค่ะ สำหรับน้าค่อมนั้นเป็นอดีตสมาชิกตลกคณะชวนชื่น ด้วยความที่ไม่รู้หนังสือ แต่กลับเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องการจำบทได้อย่างแม่นยำ ซึ่งน้าค่อมได้ยึดอาชีพตลกมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วมีผลงานละคร งานภาพยนตร์มากมาย เช่น เจ็ดประจันบาน โกยเถยโยม สุดเขตเสลดเป็ด อีเรียมซิ่ง เป็นต้น ซึ่งตอนนี้น้าค่อมมีสถานะเป็นคุณตาแล้ว มีหลานสาวสุดน่ารัก น้องนินลา ซึ่งบ้านของเขาจะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของน้าค่อมนั้นเป็นบ้านที่อาศัยอยู่กับลูกสาวและหลานสาว โดยตัวบ้านเป็นแบบสไตล์คอนเทมพอรารีในโครงการบ้าน การออกแบบเป็นบ้านสองชั้น รูปทรงในแบบที่คุ้นตากันดี ภายนอกตกแต่งด้วยโทนสีขาวครีม ตัดด้วยขอบสีเทาดำ ดูสวยงามเรียบง่าย ไม่เพียงแค่นี้ยังมีการต่อเติมหลังคาในบริเวณหน้าบ้าน สามารถใช้เป็นลานจอดรถ หรือเป็นลานกิจกรรมสำหรับคนในครอบครัวก็ได้ ซึ่งน้าค่อมได้อาศัยอยู่กับหลานสาว มีโมเมนต์ของคุณตากับคุณหลานที่ดูน่ารักมากเลยทีเดียว เป็นบ้านสวยของคนดังที่ดูอบอุ่นมากๆอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ